しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来は。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับรีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวของเจ้าตู้คีบ Toreba กันฮะซึ่งชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นที่63แล้วนั่นเองนะฮะก็เป็นสแตนอะคริลิกจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะซึ่งสแตนอะคริลิกแบบนี้เนี่ยผมเคยได้มาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะก็ครั้งนั้นเนี่ยเราได้เป็นทันจิโร่ใช่ไหมพระเอกของเรื่องนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เป็นลวดลายของตัวละครตัวไหนกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้าชิ้นนี้ได้กันก่อนดีกว่านะฮะ โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้าชิ้นนี้ได้นั่นเองนะฮะก็เป็นตู้แบบเดียวกันกับสแตนคราวที่แล้วเลยนะฮะคีบได้จากตู้เดียวกันเลยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสแตนชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นของใครนะฮะจะเป็นของตัวละครตัวไหนนะโอเคเอาออกมากันเลยนะเขาก็จะใส่ถุงมาแบบนี้เลยนะนี่ซึ่งลวดลายของตัวสแตนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด9ลวดลาย9ตัวละครด้วยกันนะฮะก็จะมีตัวละครของทันจิโร่นะฮะที่เราได้ไปเมื่อชิ้นที่แล้วนะแล้วก็มีเนซุโกะจังนะฮะเซนอิสึอิโนสุเกะกิยูนะฮะแล้วก็ชิโนบุนะแล้วก็คานาโอะแล้วก็อสูรอีก2คนนะฮะก็คือ เอ็นมุกับอากาสะนั่นเองนะฮะก็มีทั้งหมด9ตัวละคร9 character ด้วยกันนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ของใครนะสำหรับชิ้นนี้นะมาเรามาแกะดูกันเลยนะ หวังว่าเราจะ ไม่โชคร้ายได้ทันจิโร่มาซ้ำนะ <laughs> ถ้าได้ทันจิโร่ซ้ำนี่คือฮาเลยนะ มาดูกันนะ ป๊าบ เรามาดูกันว่าชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นลวดลายของใครกันนะ มา1 2ทารามเป็นชิโนบุนะฮะนี่เป็นของเสาหลักแมลงนะฮะโคโจชิโนบุนะฮะแล้วก็ลวดลายของฐานก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ตัวฐานเนี่ย ก็จะเป็นลวดลายที่มาในธีมของสีม่วงนะฮะเป็นสีม่วงแล้วก็มีสีดำคาดอยู่ตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีโลโก้ของอนิเมะเรื่องนี้นะฮะดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะนี่แล้วก็ตัวสแตนของเรานี่เป็นน้องชิโนบุจังนั่นเองนะเสาหลักแมลงของเรานะ นี่ ก็เป็นชิโนบุที่กำลังนั่งอยู่แล้วก็เหมือนจะกางร่มอยู่นั่นเองนะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นร่มกางอยู่นะฮะด้านหลังก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรนะแต่ว่ามันจะเห็นเงาสะท้อนมาจากลายด้านหน้านิดหน่อยนะฮะฐานก็เหมือนกันนะฮะด้านหลังไม่ได้มีลวดลายแต่ว่าจะเห็นเงาสะท้อนนิดหน่อยนะเห็นปะนี่มันจะมีเงาสะท้อนอยู่นะ โอเคเรามาประกอบตัวฐานกับตัว stand เข้ากันดีกว่านะ ปั๊บ นี่เสียบเข้าไปไม่ยากนะดันลงไปนิดนึงก็เสร็จแล้วนะนี่ นะเรียบร้อยนะฮะความหนานะฮะก็ค่อนข้างหนาเลยนะนี่เห็นปะให้ดูมุมด้านข้างเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะนี่ความหนาของเขานี่คือแบบโอ้โหใช้ได้เลยนะฮะโอเคฮะโดยรวมก็ถือว่าสวยงามดีนะฮะพวกสีสันลวดลายต่างๆนะฮะก็ทำออกมาได้คมชัดแล้วก็สวยงามดีนะฮะก็ไม่มีตำหนิอะไรให้ตินะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีร่องรอยที่เป็นตำหนิอะไรให้เราพูดถึงนะฮะก็โดยรวมก็ถือว่าสวยงามเลยแหละนะสำหรับชิ้นนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนนะฮะสแตนอะคริลิกลวดลายของชิโนบุชิ้นนี้นะฮะก็เอาไปแบบเต็มๆเลยนะฮะที่10เต็ม10คะแนนนะฮะเพราะว่ามันไม่มี ตำหนิอะไรให้เรามาหักคะแนนกันนะฮะก็ถือว่างานดีเลยแหละนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ